ห้าสลึงห้าสลึงเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะ ห้าสลึงคือเท่าไหร่คุณแม่หนึ่งบาท
คือหนึ่งบาทหนึ่งหนึ่งบาทยี่สิบห้า
หนึ่งบาทยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าสตางค์
ตังค์
ตังค์อุ้ยถูกมาก
อ่ะ
ก็
แม่วันหนึ่งนี่ย่างทั้งหมดประมาณกี่ไม้
เยอะค่ะสองพันกว่ามา
สองพันกว่าไม
สองพันกว่าไม้้
น้ำซอสหรอแม่
น้ำที่แบบ น้ำที่มันอยู่ตรงนี้แกมันจะอร่อยมากฉันชอบกินมากแล้วฉันก็แบบเอาข้าวเหนียวมาจิ้มอย่างนี้
เออเลิศ
นี่
บาท
นะแล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้ทุกคนอร่อยมาก อืม โอ้ยทุกคนฝนตกมาก นี้ฝนตกหนักเลยนะคะแต่ว่าเราก็จะต้องไปหาหมูปิ้งไม้ละบาทให้ทุกคนได้ทานกันนะคะวันนี้
หรอกแม่
อุ้ยตายแล้ววันนี้ฝนตกด้วย
ตื่นกันหมดแล้ว
วันนี้อยู่กับใครคะเนี่ย
สวัสดีค่ะฟองเบียร์ค่ะ
ฟองเบียร์คือใครอ่ะ
ฟองเบียร์มาจากช่องสายด่วนชวนแดกไงแม่
ช่องอะไรวะสายด่วนชวนแดก
ช่องกินนี่แหละนั่งแดกกันนั่งเมานี่แหละเออ
ฮะ อาอยากรู้ก็ไปติดตามนางได้นะคะที่สายด่วนชวนแดกน้องฟองเบียร์วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่ตีหนึ่ง
ชวนแดกค่ะ ใช่ ตีหนึ่ง
ขับรถมาจากกรุงเทพ
โหดมาก
ในวันที่
ฝนตก
ฝนตก
อีกแล้วอีดอก
อีกแล้ ว แต่เราลุ้นกันมากว่าวันนี้คุณแม่จะขายไหม
เออลุ้นมากลุ้นมาตลอดทางเลยคุณแม่
แล้ววันนี้คุณแม่ก็ขายค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรคะ
เออเข้าไป สวัสดีค่ะ
เรียกชื่อน้อยก็ได้ค่ะ
คุณแม่น้อยอายุเท่าไหร่คะแม่
เจ็ดสิบสามแล้วค่ะ
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสาม ยังแข็งแรงอยู่เลยคุณแม่
อืม
ไม่แข็งได้ไงล่ะคะไม่มีคนเรียน
กินหมูปิ้งร้านนี้ต้องแข็งแรงนะคะเหมือนคุณแม่
อืมปังมากทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีเนาะแม่เนาะอยู่ที่สวนอะไรนะ
สองร้อยปีค่ะ
ส่วนสองร้อยปี
สวนสองร้อยปีนี่คุณแม่ขายขายไม้เท่าไหร่คะนี่
ห้าสลึง
ห้าสลึงห้าสลึงเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะ ห้าสลึงคือเท่าไหร่คุณแม่หนึ่งบาท
คือหนึ่งบาทหนึ่งหนึ่งบาทยี่สิบห้า
หนึ่งบาทยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าสตางค์
ตังค์
ตังค์อุ้ยถูกมาก
อ่ะ
ก็ก็ก็ขายอย่างนี้ป้าเล็กเขาเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าขายแพงกว่านี้เด็กมีตังค์น้อยก็ได้น้อย
อืม
อ๋อเราก็เลยตั้งราคา
อ๋อก็คือ
ป้าเล็กเขาเป็นคนรักเด็กค่ะ
นี้มาเลย ค่ะเออืใจบุญมากแม่
อ มก็คือแบบว่าให้เด็กๆได้ทานกันแล้วทุกคนก็คือแบบว่า
ค่ะก็
นี่ไม้ละบาทแต่ว่าก็เหมือนไม้ละสามบาทที่ขายแถวบ้านฉันนะเอาดีๆ
ใช่ จริง
ค่ะ
จริงไม่ใช่แม่ละบาทไก่กาเสียบเศษหมูมาหนึ่งชิ้นไม่ใช่เด้ออันนี้ใหญ่อยู่เด้อ
เออ แม่หนูเอาร้อยไม้
อันจัดหนึ่งร้อยไม้เลยค่ะคุณแม่
หนึ่งร้อยไม้แบบจริงๆ
เอาอย่างนี้
ขนาดวันที่ฝนตกโปรยปรายนะก็ยังมีลูกค้ามา
อืม
ไม่มีร่มมาอยู่เลยนะคะเนี่ย
เรื่อยๆเนาะคุณแม่เนาะ
นี
ยืน่ตากฝน
ไม้ละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ทุกคนถูกมาก แกแบบกำลังกินเนาะ
เป็นบ้านเราขายไปแล้วสามไม้เอ้ยสามบาทเจ็ดบาทยี่สิบ
อืม เป็นไงบ้างแก
เลิศมาก แล้ววันนี้มาอยู่กับแวะเวียนวนอีกแล้วเกาะติดชีเน่
เออขายช่องตัวเองสุดฤทธิ์เลยจ้า
เนี่ยอร่อยจริงๆ
เป็นไงอร่อยไหม ไม้ละบาท
ไม้ละบาทห้าสิบ
ก็คือถุงหนึ่งยี่สิบบาทข้าวเหนียวหนึ่งห่อก็คืออิ่ม
บาทยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้า
บาทยี่สิบห้าใช่ไหม
ใช่ยังไม่ถึงห้าสิบ
ถูกมากเลยทุกคนนี่แล้วก็แม่ก็คือย่างเรื่อยๆแม่วันหนึ่งนี่ย่างทั้งหมดประมาณกี่ไม้
อืม
เยอะค่ะสองพันกว่ามา
สองพันกว่าไม
สองพันกว่าไม้
้
เหมือนที่หนูผ่านผู้ชายมาเลยแม่สองพันกว่าคนสองพันกว่าไม้
ขนาดนั้นเลยเหรอแม่
ก็จินตนาการเองสูงสูง
สร้างอนุสรณ์ไหมเออ
<laughs> มโนหนึ่ง
<laughs>
แม่แล้วปกติแม่ออกมาขายตอนกี่โมงอะคะ
เออตีห้าค่ะ
ตีห้า
ออกมาขายตั้งแต่ตีห้า
แล้วก็ประมาณบางครั้งก็แปดโมงครึ่งบางครั้งก็แปดโมงบางครั้งก็ไม่ถึง
อื ม
หมดหมูเมื่อไหร่เข้าเมื่อนั้น
อ๋อ
อ
อ๋อืค่ะ
มแล้วใครมาช่วยแม่ตั้งร้านอ่ะ
อืมก็อยู่กันแค่สองคนนะคะแล้วก็จะออกมาตั้งวันนี้ฝนตกก็เลยช้ามันเนี่ยคือเต็นท์ที่นี้เป็นของเทศบาลกลัวเขาไม่ให้จะกางเต็นท์นะคะ
อื
ทีนี้ร่มมันก็คันละ
ม แม่ก็เลยกางเป็นร่มนะคะทุกคน
น่ารักดีคุณแม่
ด้วยเนื่องฝนตกทุกคนแม่เขาก็เลยกางเป็นแบบร่มแบบนี้นะคะหนึ่งอันแล้วก็ร่มแบบชายหาดอีกหนึ่งอันแม่บอกว่าจะเอาแบบแล้วก็มีผ้ายางเหรอแม่อันนี้เป็นแบบถุงเนาะ
ใช่ ถุงยืนไม่ค่อยไหวแล้ว
เอาปกปกติแม่เสียบหมูกันเองเลยเหรอคะ
คือหมูอันนี้เนี่ยนะคะเสียบเองหั่นเองเพราะว่าป้าเล็กก็บอกว่าไปซื้อหมูนี่คนขายหมูให้ป้าเล็กนี่ต้องเอาหมูสดอย่างนี้นะก็คือต้องอย่างนี้
อืมก็คือหมูบอกคนขายเลยหมูที่จะใช้คือต้องใช้หมู
อืม
ใช
ดี
ใช่่
ต้องใช้หมู
แล้วก็คือหมักเองย่างเองทุกอย่างเองสองคนพี่น้องเลยช่ำ
ค่ะ
เอาหนึ่งบาท
ๆหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์แต่ก็มีคนหัวหมอเอาไปขายสามบาทก็มี
หนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์ <laughs>
<laughs> มาเอาป้าเล็กแบบร้อยสองร้อยแล้วไปขายสามบาทก็มีแต่จริงๆนะเหมือนไม้ละสามเหมือนไม้ละสามบาทอ่ะ
ไม้ละสามบาทก็คือไม่น่าเกลียดค่ะขายสามบาทได้
เออ นี่นี่คือร้านนะอยู่ตรงนี้นะแล้วก็คือบ้านของคุณยายก็อยู่นี่นี
อ่า
่ อ่ะต้อนรับคุณคุณแม่ค่ะเดินข้ามถนนระวัง
มารับหมูมารับหมูอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
ไปรับหมูหน่อยเร็วๆรับหมูรับหมูยายจะไม่ไหว
แล้วตัวแล้วเผอิญ
รถมารถมารอแป๊บนึง
อีวิ่งมารับทำร่วงค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ แม่ยังแข็งแรงอยู่เลย
อ่ะระวังรถแม่วันนี้เสียบกี่ไม้คะนี่
หลายเหมือนกัน
หลายเหมือนกันเนาะปลาข้ามถนนไปแม่อึ๊บอายขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
มาแล้วจ้าจุกๆเลยวันนี้
นี่นะคะมาอีกหนึ่งถาดแล้วนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะลงกันอีกแล้วเนาะ
หมดไปแล้วหนึ่งถาดเท่ากัน
นี่การวางหมูนะคะแม่ก็คือเรียงกันแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหม
จ้ะเดี๋ยวเรียงให้เต็ม
อืมเดี๋ยวก็จะเต็มนะคะแม่บอกวันนี้มากี่พันไม้คะแม่
ไม่เท่าไหร่สามสี่ถาดเลย
แม่เท่าไหร่ สามสี่พันหรือสามสี่ถาด
สามสี่ถาด
<laughs>
ถาดหนึ่งมีประมาณกี่ร้อยไม้เนี่ยคุณแม่
สี่ถุงนะหกร้อย
หกร้อยไม
หกร้อยไม้นะคะอยู่ทางด้านนี้เลย
้
ลูกค้ามากันเรื่อยๆลูกค้าก็คืออีเต๋านะคะ
<chuckles>
ช่างภาพของช่องแวะเวียนวนนะคะตอนนี้นะคะแม่เล็กนะคะก็กำลังแบบว่าลงหมูเนาะสองคนกับแม่น้อยนะคะ เราก็จะลงเต็มนี้เลยเนาะ
จ้ะ
นี่ ยังมีอยู่จริงนะจ๊ะหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์
ยังมีไหม
แม่เล็กทำไมไม่ขึ้นราคา
แล้วก็ลูกค้าที่ไม่มีทำไง
อ๋อ
อืม
ลูกค้าที่ไม่มี คนไม่ค่อยมีตังค์อ่ะ
เขาก็จะได้กินเนาะ
เหมือนที่ป้าน้อยบอกแบบแบบเด็กๆอะไรอย่างนี้นะคะ
เด็กๆเออเมื่อกี้คุณแม่ก็มาซื้อไปให้แบบลูกๆไปโรงเรียนกันนะคะ อ๋อหลังจากที่เราเรียงแล้วพอมันเริ่มสุกเราก็จะจับกันเป็นแบบ
ค่ะ
เป็นกลุ่มๆแบบนี้เนาะแม่เนาะ
ก็ราคาก็
สะดวกต่อการจับใส่ถุงไงเพราะแม่จะจับใส่ชุดไว้
อืม ใช่แล้ว
ทีละไม้ค่ะ
แล้วมันก็คือพริกแบบอย่างนี้แม่บอกว่าถ้าพริกทีละไม้คือมันจะช้าไง นานย่างนานไหม
นี่ไง ก็เนี่ยค่ะ
สุกแล้วหรออุ้ยก็ไม่นาน
ประมาณห้านาทีเนาะห้าหกนาที
นี่ได้แล้วนะคะ
ฝนตก คิดแล้วว่าจะขายได้ไหมเนี่ยแจ้งอย่างนี้
ขายได้แม่หนูสาตีมจากกรุงเทพหนูกลัวไม่ขายมากเลยนี่เบอร์โทรก็ไม่มี
<chuckles>
นี่แล้วก็ใส่ถุงนะคะถุงหนึ่งมีกี่ไม้ฟองเบียร์
สิบหกไม้ค่ะยี่สิบบาท
หนึ่งถุงมีสิบหกไม้ยี่สิบบาท
ใช่
ก็ไม้หนึ่งทุกคนลองจินตนาการก็เหมือนไม้ละสามสามบาทเนาะสามไม้ยี่สิบ
เท่ากับไม้ละสามบาทเลย
ไม้ละบาทยี่ห้าตังค์ค่ะ
อืม
ค่ะแต่แบบเหมือนไม้ละสามบาทที่ขายที่กรุงเทพอะค่ะ
มันเท่าไม้ละสามบาทที่กรุงเทพเลย แต่กรุงเทพไม่มีแล้วนะคะสามบาทเดี๋ยวนี้
มีหน้าคอนโดฉัน
มีเหรอ
มีมาเท่านี้แหละแต่ที่นี่ขายบาทยี่สิบห้าตังค์
<laughs> มารับที่นี่หรือเปล่า
เออหรือว่ามารับที่นี่แล้วตีไปกรุงเทพ
<chuckles> เออ ไปขายไม้ละสาม
ยังไงคะ
แม่แล้วแม่แม่เสียบหมูตั้งแต่ตอนกี่โมงอะคะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
มันอร่อยจริงๆแม่
สี่โมงก็เสียบละสี่โมง
เนาะ
สี่โมงเย็น
สี่ห้าโมงเช้านะฮะ นั่นนะคะสี่ห้า
อ๋อสี่โมงสี่ห้าโมงเช้าก็คือสิบโมงสิบเอ็ดโมงแม่ก็เสียบหมูไว้แล้ว
สมัยหน้าโรงเรียนอะเนาะ
สมัยก่อน
เนาะหมักแล้ว
ที่ขาย
แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้
โรงเรียนอนุบาลเมืองเขา
แล้วก็ตื่นมานึ่งข้าวเหนียวตั้งแต่ตีหนึ่งทุกคน นี่สองคน
กินเลยกินเลยหยิบเลย
เนี่ยเห็นไหม แล้วก็คุณแม่ก็มีความน่ารักของคุณแม่ แบบให้กินตลอดเวลา บอกให้เราชิมตลอดเวลา
อืม แต่ตอนนี้แสบตามากเลยค่ะ
<chuckles>
อันนี้ก็คือร้านของคุณแม่เด้อความน่ารักก็คือเอาร่มมาร่มร่มอันนี้ค่ะร่มร่มแบบกันฝนธรรมดามากลางหนึ่ง
ใช่ร่มกลางธรรมดา
แล้วก็ร่มชายหาดบางแสนอีกหนึ่งเล็กๆนะคะแบบน่ารักน่ารัก
อ่า
สายกันสองคนนะคะป้าเล็กกับป้าน้อย เดี๋ยวเราจะได้ชิมกันละทุกคนตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะชีเน่ชาแนลค่ะ
สายด่วนชวนแดกค่ะ
แล้วก็อีแวะเวียนวนอยู่ข้างๆนะคะซึ่งเราจะมากินหมูกันแล้วทุกคน
อ่ะ
ขอชิมก่อน
ชิมด้วย หนึ่งบาท
อืม
เอาไปเลยหนึ่งคำ
อร่อยนะ อร่อยนะแก รสชาติก็จะคือแบบเหมือนจังหวัดตราดก็คือหมูจะไม่แห้ง ออกรสหวานเค็ม
อืมใช่ใช่
มัน เนี่ย
ในหนึ่งคำนะจะมีทั้งความมันและความเนื้อนะ รส
มีทั้งแบบว่าหมูเนื้อแดงนะคะแล้วก็มันมันมีความมันที่กระเทยชอบกินซึ่งตอนนี้กระเทยก็คือยืนตากฝนนะคะกินหมูปิ้งยามเช้าหกโมง
เนี่ย คือแต่ฝนกินเลยค่ะเรามาด้วยใจรักค่ะ
เพื่อ เพื่อท่านผู้ชมหรือเพื่อตัวเองวะแก
เพื่อตัวเองค่ะหิว
อร่อย
<laughs> อยากกิน เพื่อคุณผู้ชม
ยี่สิบบาทแล้วกี่ไม้นะแก
สิบหกไม้
สิบหกไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อคืออิ่มนะ
ใช่
ก็คือยี่สิบห้าบาทก็คืออิ่ม
แนะนำให้รูดไปเลยนะคะคำหนึ่งหนึ่งไม้อืม
หนึ่งไม้คือทุกคนจะได้เนื้อแล้วก็ได้ความมัน
ไขมันความมัน จุยซี่
อืม สิบหกไม้ บางคนกินแค่แปดไม้ก็อิ่มแล้วนะเนี่ยข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
จุกจุก แต่วันนี้เรา
สิบบาทสิบบาทได้แปดไม้
อือหือ
ยี่สิบบาทได้สิบหกไม้
สิบหกไม้
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมซิเป็นยังไงบ้าง อืมคนขับรถตู้เราวันนี้ชื่ออะไรคะโซเฟอร์พี่หนุ่ยอ่ะเนาะพี่หนุ่ยชิม
พี่หนุ่ย สมกับที่เรา
อ่ะพี่หนุ่ยยังไม่ทันเคี้ยวเลยพี่หนุ่ยจะบอกว่าอร่อยแล้วอะพี่หนุ่ยอย่าจกตาสิ
<laughs>
น้ำมันสาดเหรอเป็นไงรสชาติเป็นไงบ้าง
สมกับที่เราบึ่งมาไหมครับคุณพี่จากกรุงเทพนะคะ
อืม รสชาติออกรสชาติยังไง
ชอบหวานๆครับ
หวานเค็มเนาะแล้วก็เห็นไหมราคาไม้ละหนึ่งบาทยี่สิบห้าสตางค์
ไม่เคยครับ
เสียค่าเสียบก็คือไม่เอาแล้วเนาะหนึ่งบาทเนาะ อร่อยไหม
อร่อยครับ
เนี่ยพี่ว่ายี่สิบห้าบาทพี่อิ่มนะ
อิ่มครับ
ปังมากขอบคุณพี่หนุ่ยค่ะนี่คือโซเฟอร์ของเราวันนี้นะคะ
คุณพี่ที่พาเราขับรถตากฝนมานะคะ
อืม ตอนที่อยู่ในรถอะไม่ตากฝนแต่ตอนนี้ตากฝนฝนตกหนักมาก
ไม่เป็นไรเพื่อของอร่อยเราทนได้แม่
สิ่งที่อร่อยอีกอย่างหนึ่งก็คืออืมนี่ตรงนี้จ้า เห็นไหม น้ำที่แบบ
น้ำซอสหรอแม่
น้ำที่มันอยู่ตรงนี้แกมันจะอร่อยมากฉันชอบกินมากแล้วฉันก็แบบเอาข้าวเหนียวมาจิ้มอย่างนี้
เออเลิศ
นี่ นะแล้วมันก็จะอยู่อย่างนี้ทุกคนอร่อยมาก อืม จกตาไม่จกตาอร่อยจริง หมูปิ้ง บาทยี่สิบห้าสตังค์ห้าสลึง
ยี่สิบห้าสตางค์
สองเลยเหรอ
สองไม้เลยค่ะ
อืม กลายว่า ราคาดี
อืม
รสชาติอร่อย ขายเกะกะแม่มาอีกหนึ่งถาดแล้ว
ค่ะค่ะ
ปังมากทุกคนตอนนี้ลูกค้าก็คือมุงกันแน่นเลยยังไงถ้าสมมติว่าใครอยากกินหมูปิ้งไร้ไม้ละห้าสลึงห้าสิบห้าสลึงใช่ไหมแม่
ค่ะ ห้าสลึงค่ะ
ห้าสลึงมาได้ที่จังหวัด
อุทัยธานีค่ะที่สวนสองร้อยปีนะคะสวนสาธารณะสองร้อยปี
เราขายทุกวันหยุดวันเสาร์นะแม่เนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่ตีห้าจนถึงประมาณของหมดประมาณเจ็ดแปดโมงก็คือหมูปิ้งก็หมดแล้วนะคะ
ใช่ต้องรีบมาด้วยนะแค่เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะตีห้าถึงแปดโมง
อืมแล้วก็คือวันนี้เรามาในบรรยากาศ
อืม
ฝน
ฝนตก
ตกอีกแล้
อีกแล้วอีดอก
ว ตกคือแบบว่าเปียกกระเทยคือเปียกหมดแล้วอะค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณแม่น้อยนะคะ แล้วก็แม่เล็กด้วยนะคะ
แม่เล็กค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสองคนนะคะคุณแม่น่ารักมากนะทุกคน
ที่ให้ เราได้มาถ่ายวันนี้นะคะนี่กล้องซูมเข้ามาค่ะ เห็นแม่ไหมเอ่ย ขอบคุณนะคะ แวะมาทานได้นะคะ ทุกคนอุทัยธานีนะคะ
ค่ะ
เมืองเล็กๆที่น่าอยู่แล้วก็เงียบสงบ
เงียบสงบนะคะดูอบอุ่นดีเหมือนกัน
เออ สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ด้วยหมูปิ้งนี่แพนไปเลย
ค่ะ
นี่กินกันใหญ่เลยจ้าอร่อยอร่อยจ้า แล้วก็แพนมาทางร้านค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ
แม่บอกว่างง เอองง
<laughs> จำนะ
จำหนูได้เหรอ แม่เห็นหนูที่ไหนคะ รายการอะไรคุณบุ๋ม
<laughs>
ตอนนี้นะคะ ลูกค้าก็มาช่วยปิ้งนะคะ ทุกคนเพราะว่าออกไม่ทันแล้ว หยิบใส่ถุงนะคะ ลูกค้าคือรอกันเต็มเลย ความสุขนะคะ ได้เห็นทั้งรอยยิ้มแล้วก็ความอร่อยเนาะ
อ่า
แวะมากันได้นะคะ ทุกคนที่จังหวัดอุทัยธานีนะจ๊ะ